สูงมากเลย
อ๋อ
โอ้ยหัวชนรังแล้ว ขึ้นแป๊บเดียวหัวชนรังแล้ว เอารังพอได้พี่เนาะ
ใช่ใช่ครับอุ้ยรังสวยด้วย โอ้โห
พอได้พอได้
แจ่มแจ่ม
เรียบร้อย โอ้โห น้ำหวานน้ำหวาน
โอ้ มาถึงบ้านที่ดิวกันไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันครับ
FC ทักแชทมาในชีวิตง่ายสนุกใน Facebook อะครับ
ใช่ครับหรือว่าใครมีข้อมูลอะไรที่ เห็นรังผึ้งเห็นอะไรนี่แจ้งมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นช่องพานผลช่องพานไก่หรือช่องผม
มาได้เลยเด้อพี่น้องเลย
แนะนำมาได้ครับเดี๋ยวผมลุยไปครับเดี๋ยวไปหา
ทีมงานเดียวกัน
ฝากเบอร์ติดต่อไปก็ได้หรือทักแชทมาก็ได้ครับ
แชทมาแหละครับง่ายสุด
ครับ
เขามะม่วง ความใหญ่
ไป เอามาดูทางนี้ก่อนครับ มีแม่อ่อนเกาะตรงคอนครับเห็นไหมทุกคน ครับช่วงนี้แหละ จะมีอ่อนโตะเกาะตรงคอนครับแสดงว่ามันถอดครับแล้วก็กิ่งคอนตั้งได้ น้ำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่ารังกับเมตรเลยครับเมตรกว่าๆเลยครับเกือบ2 เมตรรังยาวอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องราคากันก่อน
ยายอยากได้ต่อไล่ลองว่ามาก่อนได้ไหมครับ
โอ้ยอยากจะมากๆแล้วเนาะ
โอ้แม่นอยู่แล้วครับ
ยาย
มีรังหรือยังล่ะ
ติดตามเรื่องราคากันก่อนครับ
ส่วนมากจะเป็นเจครับรังเจ
น่ะตอนนั้นมันได้ยังเด็ก
แต่รังเจกับผมก็จะไม่ค่อยได้อะไรเลยครับแต่ถ้าเป็นอ่อนขาวสวยนี่
ก็
ผม
กำลังต่อรองเรื่อง
เร่งกัน
ที่ให้ราคา
ราคา
ว่า
สูงอยู่
กันอยู่ครับ
ไอ้ลูกก็ว่ามันยังรังหน่อยไม่ใช่
เดี๋ยวให้ยายเป็นต่อราคาก่อน
แม่เคยเห็นอยู่อ่ะมัน
จ้ารังน่าจะเจแล้ว
เขาจีรังแก ก็จะให้แต่ไรก็พูดมาก่อนว่าเออ
เดี๋ยวตกลงราคาสักครู่ครับ
หรือว่าให้ FC ด้วยนะครับ
หลังนี้เป็นการตีราคาผึ้งครั้งแรกของผมเลยครับ
เดี๋ยวทำกับผมเดี๋ยวก็ได้รู้ครับผมไม่คุ้มนะครับ
หลังนี้
ไปเถอะ
500
ให้คุณยายไป500ครับ
นาย
500 จ้า
ผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผมจะ
นี่ถึงบ้านเลยจะเด้อถึงวันนี้
คุ้มไหม ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วค่อยไปลุ้นกันครับ
จ่ายยายเลย
อืม
เรียกว่าจ่ายก่อนตีครับแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันอีก
ก็คือว่า
ได้ขาดทุนกับช่างมันเนาะ
ทีนึงว่าจะคุ้มไม่คุ้ม
ใช่ครับผมเขาเรียกว่าวัดดวงกันไปเลย
บัตรดวงอ่ะ
ดูผึ้งพิษกับขาดทุนดูผึ้งถูกก็ดีไปนะครับ
เออ
เป็นครั้งแรกนะ
แต่ยายพอใจที่ 500นะครับเนาะ
บาทเนาะ เออสามจุดจะหาย
พอได้ค่ามาก
เออ
พอได้ค่าน้ำหมาก พอได้ค่าหมากค่าภูครับผม
ก็ได้พอได้ดักขามาค่ะปูมากับลูกละ10
ครับ
บาท
ใช่ครับ
ผึ้งมาอยู่ในสวนครับเอาไว้ไม่ได้แล้วครับต่ำๆยายว่าวันนั้นเกือบชนรังมันยายไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
ดีนะ
มาเจ็บมุกม่วง
จ้ามัวจะมุดเก็บ้มะม่วงด้วยใต้ต้นไม้รังก็อยู่เหนือไม่หัวเห็น
โอ ยเกือบยายเกือบโดนไปแหละ
ดีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อยายก็ถือว่าเรามาจัดการอันตรายให้ยายด้วยแล้วก็
ครับ
ยายก็ได้ตังค์ 500นะยายพอใจนะครับ
อ่ะใส่หมวกนะ ประหยัดไป
คิดซะว่าพวกเรามาตีผึ้งออกให้ด้วยครับแล้วก็
ร้อน
มาเหมาดาแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่มาเหมาผึ้งครั้งนี้ครับเป็นราคา 500 บาทครับตีราคาไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ลูกคนนั้นน่ะพิการจะทำดอกไม้น่ะ จะพิการ
เดี๋ยวยังไงไปลุ้นหัวหน้ากันครับแล้วก็ไปลุ้นรังด้วย ไปรังนี้ พรานผลจะจัดการครับเพราะว่ารังนี้อยู่สูงครับ
สูงมาก
สุดเอื้อมครับ
ใช่ครับสุดเอื้อมพอท่านละต้องให้ผมละ
<laughs> คือเจอเงาต้นมะม่วงเลยครับไป
เน่ เราไม่ได้อยู่สุดยอดเลยนะ อยู่ตรงโคนนะ
<laughs> ไปแล้วเราไปลุ้น กันว่าเราจะคุ้มกันไหมหากับการลงทุน 500เป็นการตีราคาครั้งแรกของผมเลยนะ500
500 ก็ดูจะผิดพลาดหรือว่าจะ ถูกต้องหรือว่าจะเกินคาด
ใช่ครับ นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับไป
เอาก้อนไปก่อนเลยครับ
ลุยกันเลยครับ
นี่มีแดงด้วยอ่ะ มีแดงด้วย
โอ้สุดคนครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ วางเป็นไง
ถอดตรงกลาง เฮ้ย
สองรอบ
พี่ถอดไหม
ท่าน
ครับ
ผมจะขึ้น
อ้าว
เอาเลยมาโอ้ยคุณสูงมากเลย
อ๋อ
โอ้ยหัวชนลังแล้ว ขึ้นแป๊บเดียวหัวชนลังแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขึ้นไป ช่วยอีกฝั่งหนึ่ง
เอาลังพอได้พี่เนาะ
ใช่ใช่ครับอุ้ยรังสวยด้วย โอ้โห
พอได้พอได้
แจมแจมอู้ถอดไป
ถอดแต่ก็ยังพอเป็นริ้ว
สองรอบ โอเค เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนึงครับ
อันนั้นผมจะขึ้น
ลำผม
สักครู่ทุกคน
เอานี่ลำเจ้าเยอะ นี่ผมลำ
ดูครับ ปัดฝั่งนี้ดูได้
จะปักตรงไหนครับบอกผมได้นะครับ
โอ้ถอด กะไว้อยู่แล้วครับเพราะว่ามีแม่ครับนี่แม่อ่อนครับอยู่ข้างบนนี่ ก็เต็มเลย สักครู่ครับ เดี๋ยววางครบเดี๋ยวให้พานผล ครับแม่อ่อนก็เต็มเลยครับ ถอด แล้วนี่น่าจะเสมอตัวแหละ
ไม่ตัวนะ
น้ำก็น่าจะได้อยู่มั้งขวดหนึ่ง ลังก็จะได้อยู่ประมาณ2 โล ตีไปขวดหนึ่ง เกินอยู่นิดนึงจะตีไปค่าน้ำมันกับพอดี เสมอตัวจริงๆ
ผึ้งโดนควันแล้วใช้มือปัดได้นะครับ เริ่มตอม เริ่มตอดกันไหม
ตอดดิตัวหนึ่งนี่
เริ่มตอดมือเลย เริ่มตอดแล้ว โอ้มันตอดได้
โอ้น้ำไหลโจ๊กเลยครับ
ผม เกสรครับ เกสรวางไว้ก่อน โดนต่อยมือไปแล้วหนึ่งแม่
โดนเหมือนกันเนี่ย
โดน เอาไล่เอาก่อน
อุตส่าห์ว่าไม่โดนเลย
ไปนะ โอ้หนึ่งแม่แล้วครับพี่น้อง
ลูกฝั่งลูกคนละฝั่งโดนคนละตัวเลย
รับพลังครับ
โอ้โหอะไรหอมลุ่มเลยตัดหัวผมแล้ว
รีบรีบรีบ
ตัดหัวน้ำครับ
น้ำเหนียวเหนียว
จัดเลย
อาจจะได้น้อยจักละไอ้ขวด
ตัดถึงไหมเนาะฝั่งนี้
อาจจะได้นะ
โอ้ พี่มาผมตัดกิ่งนี่ให้ข้างบนนี่
ไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มันติด ฝั่งบนด้วยเด้อนี่ โอเคเลาะบนเลยครับ เดี๋ยว โอ้
ทำน้ำตกไหมอันนี้
อันนี้ถ้าได้ขวดนึงก็
รออีกรออีกรออีกเดี๋ยวบนอีกพี่
เรียบร้อย จ้ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคใส่ถุงก่อน ปึ๊บ
ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บโอ้โห น้ำหวานน้ำหวาน
โอ้ได้อยู่ขวดหนึ่งครับขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวดกว่า
น้ำหวานน้ำหวาน น้ำหวานน้ำหวาน
เดี๋ยวเก็บน้ำหวานยืนลงให้พานไก่ครับ
โอ้ยน้ำหวานหอมดี
ปล่อยครับ
ครับ
จับแล้ว
เดี๋ยวปัดแม่ฟังนี่เลยครับเดี๋ยวตัดลังกัน
อันนี้
โอ้ย
ปัดไหนทั้งหมดเนาะ
โอ้ย โอ้ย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 โดนไปสองแล้ว
เป็นไรหอมลุ่มแล้ว
โอ้ย
เอามาถุงมาแอดถุงถุงถุง
คลิปให้ท่านผู้ชมได้
อ้าว
ชมกันไปแล้ว ทางนอก
ถุงถุงถุง
ทางพี่เลยพี่
โอ้ลุมไหมลุมแล้วลุมหัวแล้ว
โอ้โหพันผลครับ จุ่มเลยโอ้โหเป็นหัวเลยครับ หัวพันผลเลยครับ
เฮ้ย
หลังนี้ก็200แม่เหมือนเดิมครับ
โอ้
ไป โอ้สุดยอด
ลงไปเลยปะ
โอ้ยโอ้ย ลงกันครับ
อยู่น้ำไม่ได้ดอกเดี๋ยวลุม
โอ้ได้แบกครับ เดี๋ยวว่าถอดโอ้ยทำไมถอดนี่สุดยอดเลยเลยนี่
เพราะว่าผม ต้องตัดทางลังมาเลย เพราะว่ามันเริ่มตอดเนาะเดี๋ยวไปตัดกัน รถเรานะครับ
ไปครับ
ไปเป็นริ้วเนาะ
ครับตัดตามรอยมันก็ได้พี่
โอ้ มาเด้อหาถุงใส่ได้ ว่าได้ตะกร้ามาไหมวันนี้
ตัดที่มันแตกเลยก็เลยพี่ตรงไหนมันแตก เดี๋ยวเวลานั้นผมจะตัดขายพี่ต่อ
ได้กินมันก็จะมาดิเองต้องรีบทำงานเลย
อ่อนนะเว้ย
ก็ได้ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับวันนี้
ทุกรังโดนฝนช่วงนี้
ใช่ ผึ้งโดนฝนทุกรังเลยตั้งแต่เมืองคงมาแล้ว
หนีไม่ค่อยโจมตีมือมันโจมตีหัวที่นี่มันก็ตอบไม่เข้าแต่ถ้าเขามือเดี๋ยวว่าโดน
ใช่ แต่ถ้า
จากช่องไก่ก็ได้กินนะครับวันนี้รังต่ำๆให้คุณผม
หัวน้ำครับผม
ก่อนนะครับทางไหนสูงๆก็เป็นถึงมือพัน
หัวน้ำแต่ลงมาครับ หัวน้ำประมาณโลหน่อยๆครับนี่
ฝากติดตามด้วยครับไก่ก็หากินนะครับไปที่ไทยทำกิน
ประมาณโลครึ่งครับหัวน้ำโลครึ่ง แบนก
ง่ายๆใจลูกทุ่งครับทีมงานสามพรานของเราไปไหนไปกัน
กลมกว่าๆครับ รังนี่ก็อยู่
แน่นอนครับคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
ชิ้นนี้ประมาณโลครึ่งครับ อันนี้ประมาณโล8ครับผม ประมาณ3 โลเลยรังกับเนี่ยครับรังแต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะถ้าตัดออกแล้วก็อาจจะไปถึงครับ
ครับต้องไปหั่นอีกสักหน่อย
ประมาณนี้ เป็นไงครับฝีมือผ่านผล
โอ้ยก็สั่นๆอยู่แล้วครับ
<laughs>
มันเชิงดูครับผึ้งช่วงนี้
ใช่ครับ
เป็นโจรไปนะสองมือเลยวันนี้มือละแม่
โดนฝน โดนฝนด่า
มือละแม่ครับผม
แม่อ่อน
พอได้วัคซีน หลังจากห่างหายไปนาน
<laughs>
แต่ถ้ามีตามๆเดี๋ยวผมตีดูอีกกับผมก็ติดตามใหม่แล้วกันนะพี่น้อง
ใช่ครับ เป็นไงครับคลิปนี้สนุกไหมครับผม <laughs> การตีผึ้งของพรานผลนี่มันจริงๆระทึก
โอ้ระทึกระทึก เจอตารางดูๆนะวันนี้โอ้ยลังง่ายๆไม่เห็นเจอบ้าง
ว่า ตอนรับพรานผลครับอยู่ต่ำๆนี่เป็นไงล่ะดุเลย
ตอนรับผมเหลือเกินนี่ สงสัยตอนรับพานมึก
<laughs> เป็นกับเสือพานมึก
อะไรตอนรับพานมึก พานมึกจะไปทางไหนครับวันนี้แยกกันไปคนละทางนะครับ
วิญญาณพานมึกไม่เข้าสิงเลยพอโดนลังแรกไปอาดลานเลยหายเลยครับดิ
100 เมตรแข่งชายสองคนแข่งกันกับพานไก่โอ้
แน่นอนผมถ่ายไม่ทันนะว่ะ
100 เมตรชายเลย เอามันลุมจริงเลยมาเป็น10 20แม่ตามเครือบตามหลังอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ <laughs>
ถ้าอยู่ก็ไปให้มันต่อยเปล่าๆเราวิ่งหนีนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
อย่าไปอยู่ให้มันต่อย
ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ